พยากรณ์อากาศฝนสะสมรายวัน เก้า วันล่วงหน้า ระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงนี้ยังมีฝน ฝนฟ้าคะนอง ตกกระจาย แต่ปริมาณส่วนใหญ่ยังเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพ ปริมณฑล และภาคใต้ตอนบน ส่วนอีสานด้านตะวันออก และภาคใต้ตอนล่าง ระยะนี้ฝนยังมีเล็กน้อยบางแห่ง เนื่องจากช่วงนี้มรสุมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนถึงปานกลาง ส่วนร่องมรสุมยังคงพาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทย วันนี้ขอบของลมตะวันออก ตะวันออกเฉียงใต้ในระดับกลาง ชั้นบรรยากาศ ห้าจุดห้า กิโลเมตร จากมหาสมุทรแปซิฟิกจะพัดปกคลุม อาจจะมีผลถึงช่วงวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ ในช่วงวันที่ หก ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้ ทำให้มีฝนน้อยลงได้ เมฆมาก ระยะนี้ต้องระวังฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม และคลื่นลมแรง บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ระยะนี้ยังมีฝนตกหนักเบา สลับกันเป็นบางวัน เฝ้าระวังบริเวณที่มีฝนตกสะสม ส่วนอาทิตย์หน้าในช่วงวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม มรสุมเริ่มแรงขึ้น ฝนจะเริ่มกลับมาตกเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กรกฎาคม พื้นที่ฝนตกหนักจะเกิดขึ้นได้บางแห่ง ด้านรับมรสุม ภาคใต้ฝั่งอันดามัน และภาคตะวันออก การกระจายของฝนยังดี ในทั่วทุกภาค แต่ปริมาณฝนยังเป็นฝนเล็กน้อย เมฆมากตลอดช่วง ต่อมาลองมาดูข้อมูลจากเรดาร์ดาวเทียม เก้า วันล่วงหน้ากันดูนะครับ ว่าจะมีฝนตกในพื้นที่บริเวณไหนกันบ้าง วันเสาร์ที่ หก กรกฎาคม ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ภาคอีสาน จังหวัดเลย ชัยภูมิ หนองคาย อุบลราชธานี นครราชสีมา ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ภาคกลาง มีฝนตกทุกจังหวัด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล วันอาทิตย์ที่ เจ็ด กรกฎาคม ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และภาคกลาง มีฝนตกทุกจังหวัด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช นราธิวาส วันจันทร์ที่ แปด กรกฎาคม ทั่วประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และอาจจะทำให้มีฝนตกเล็กน้อยถึงฝนตกหนักเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทย พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักส่วนมากบริเวณภาคอีสานตอนล่าง และภาคตะวันออกด้านรับมรสุม วันอังคารที่ เก้า กรกฎาคม ทั่วประเทศไทยยังมีฝนเพิ่มขึ้น และอาจจะทำให้มีฝนตกเล็กน้อยถึงฝนตกหนักเกือบทุกจังหวัดในประเทศ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักส่วนมากบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานตอนบน และตอนล่าง ภาคตะวันออกด้านรับมรสุม ภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ฝั่งตะวันตก และภาคใต้ตอนล่าง วันพุธที่ สิบ กรกฎาคม ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และภาคกลาง มีฝนตกทุกจังหวัด และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนมากบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสานตอนบน ภาคตะวันออกด้านรับมรสุม และภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร ภาคอีสาน จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคกลาง มีฝนตกทุกจังหวัด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล วันศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ภาคอีสาน จังหวัดอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ภาคตะวันออก และภาคกลาง มีฝนตกทุกจังหวัด และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนมากภาคตะวันออกด้านรับมรสุม ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช นราธิวาส วันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม ภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคใต้ มีฝนตกทุกจังหวัด และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนมาก ภาคอีสานตอนบน ภาคตะวันออกด้านรับมรสุม ภาคกลางฝั่งตะวันตก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก และสุดท้าย วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย น่าน ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคใต้ มีฝนตกทุกจังหวัด และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนมาก บริเวณภาคอีสานตอนบน และภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออกด้านรับมรสุม ภาคกลางฝั่งตะวันตก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ข้อควรระวังจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนเอาไว้สำหรับในช่วงวันที่ หก ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม สำหรับชาวเรือ บริเวณอ่าวไทย และทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ไหนกันบ้างครับ สามารถเข้ามาพูดคุย เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ ผ่านช่องทางคอมเมนต์ครับ